อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันนะคะกับการทำนายดวงชะตานะคะผู้ที่เกิดราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะ แม่หมอกุลปาลีก็เป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งถ้าอยากดูแบบแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนตัวที่ ไลน์ แอดมีค่าครูขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ พร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะต้องบอกเลยค่ะ ระวังในเรื่องของความขัดแย้ง ระวังในเรื่องของความหูเบานะคะ มีเรื่องวุ่นวายนะคะ ทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ กับที่ทำงานก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ไม่ควรที่จะออกความคิดเห็นใดๆเพิ่มเติม ไม่ควรที่จะออกความคิดเห็นใดๆ หรือ call out อะไรมากมายนักนะคะ มันจะนำปัญหามาสู่เรื่องการงาน เพราะว่าในตำแหน่งการงานเองนะคะ ในตำแหน่งการงานเองบอกเลยค่ะว่าถ้าเรา call out ออกไปแล้วแสดงพฤติกรรม หรือส่งเสียงอะไรออกไปนะคะ ระวังปัญหานั้นตามมาแน่นอน อย่างเช่นปัญหาที่เกี่ยวกับคนไม่อยากจะคบค้าสมาคม หรือพูดง่ายๆว่าความเห็นต่างนะคะ ซึ่งเขาก็จะมองว่าเราเป็นคนที่เอาแต่ใจไร้เหตุผลนะ เพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องนะคะ ก็รับฟังความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่นะคะ ถึงแม้จะไม่ถูกใจเราแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปออกความคิดเห็นนะคะเนาะ เพื่อความอยู่รอดของเรานะคะ ทีนี้ค่ะในตำแหน่งชื่อเสียงนะคะ หรือบางคนเนี่ย ตำแหน่งชื่อเสียงเขาบอกว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยังอีกไกลยังอีกยาวนานนะคะ บางคนที่หางานอยู่นะในเดือนนี้ค่ะบอกเลยว่าต้องตั้งหน้าตั้งตาหาหน่อยนะคะ งานที่จะเหมาะกับคุณถูกโฉลกเนี่ยจะเป็นพวกงานเดินทาง งาน พรีออเดอร์ งานในเรื่องของการเดินทางต่างๆ งานเกี่ยวกับแหล่งน้ำนะคะ ชาวราศีพฤษภเดือนนี้จะสามารถทำได้ โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของบางคนบางท่านนะคะ มีในเรื่องของที่ทางขึ้นมาด้วย บางคนมีเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะซื้อที่นะคะ เป็นไปได้ค่ะนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งการเงินนะคะ กำลังมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามานะคะ โอกาสดีๆด้านการเงินอย่างเช่นว่า อาจจะมีคนมาติดต่อค้าขายมาติดงานคุณ มาติดต่องานคุณต่างๆนะคะ สามารถเลือกรับเลือกทำได้เลย ถ้าถูกใจคุณนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหากัน แต่ถ้าถูกใจรับไปเลยค่ะ มันเป็นมีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างงานให้คุณต่อยอดตัวคุณเองได้ในอนาคตนะคะ หรือบางคนที่ทำเกี่ยวกับขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อมาขายไปขายฝากที่ดิน ตรงนี้มีเกณฑ์ทำกำไรในระยะนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ คล่องมากๆนะคะ รวมไปถึงยังมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับการเงินเปิดแล้วในดวงคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า อยากเปิดรับทรัพย์ต่างๆนะคะ ก็เดือนนี้อยากให้ลงมือทำนะคะ มัวแต่มองอยู่โอกาสก็เหมือนไอติมไม่ชิมก็ละลายนะคะ รีบทำซะการเงินมารออยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ ซึ่ง ขอบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภนะคะ เดือนนี้แม่หมอดูแล้วเงินคุณมาแบบปังๆแน่เลย การที่จะเริ่มต้นใหม่ธุรกิจแฟรนไชส์มีทั้งไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ คิงเหรียญและเก้าเหรียญ รวมไปถึงเดอะซันค่ะ ใครจะเริ่มต้นเปิดร้านค้าแฟรนไชส์ใหม่นะคะ อันนี้ปังมากแน่นอนนะคะ ปังมากแม่ปังปุริเย่เลยจ้ะนะคะ มีโอกาสเติบโตทำกำไรนะคะ หลังจากที่ก็ฝืดๆกันมาในเดือนก่อนๆ เดือนนี้ค่ะ ลุยไปเลยนะคะ ลุยเลยโดยเฉพาะคนที่ทำมาค้าขายทำมาหากินแบบมีหุ้นส่วนนะคะ อันนี้สามารถต่อยอดทำกำไรสร้างตัวตนได้ดีเลยนะคะ สุขภาพก็แข็งแรงดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงดี ระวังน้ำหนักขึ้นหรือปวดข้อไม้ข้อมือเล็กน้อยนะคะ ต่อมาเรื่องสุดท้ายเรื่องความรักที่คุณอยากรู้ค่ะ ความรักชาวราศีพฤษภนะ บอกเลยคนโสดค่ะ ว้าว ปังปุริเย่มากนะคะ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์จะได้พบกับคนรวยๆนะ มีเสน่ห์ มีออร่าจับนะคะ ดวงคือแบบว่าขาขึ้นในเรื่องความรักด้วยนะ ทั้งการเงินและความรักเลย คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ เข้ามา support เข้ามาดูแล เข้ามาเปย์นะคะ เข้ามาใจป่าใจปั้มใส่นะคะ ก็แต่ก็ต้องระวัง อาจจะเจอคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ไพ่ตำแหน่งอริก็ขึ้นว่าเออระวังคนที่มีครอบครัวนะคะ อันนี้จะต้องระวัง ส่วนคนที่มีแฟนแล้วรักใคร่หวานชื่นรื่นรม มีเสน่ห์นะคะ บางคนมีเกณฑ์ถึงขั้นที่จากคบกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะเป็นแฟน จากเป็นแฟนก็วางแผนเก็บเงินแต่งงานกันเลยในระยะนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีพฤษภดวงค่อนข้างที่จะโอเคมาก แค่ระวังนิดเดียว ระวังในเรื่องของการที่แสดงออกความคิดเห็นหรือความมั่นใจตัวเองมากเกินไป ส่วนเรื่องอื่นๆดีหมดปังหมดค่ะ ก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีพฤษภนะคะ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอ และอย่าลืมกดติดตามในช่อง TikTok ด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ คนที่ดูดวงคือคนรอบคอบ เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะ วันนี้แม่หมอกุลปาลีลาไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ